เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Fire Force Online เรียกได้ว่าผมบอกเลยนะ เกมนี้มีอัปเดตครั้งใหญ่ครับผม ชาวมือถือเตรียมเฮเลย วันนี้ที่ผมมาทำคลิปนะฮะ ดูนี่เลย ดูนี่นะ ปุ๊บ เขาเพิ่มในส่วนของระบบมือถือมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นะ คนที่เล่นในมือถือเตรียมเฮได้เลยตอนนี้คุณเล่นได้แล้ว กระโดดได้วิ่งได้ต่อยได้นะครับแล้วก็ใช้ skill ได้ด้วยผมให้น้องใน Discord test ให้แล้วนะใครที่เล่นมือถือดีใจด้วยนะครับเล่นได้แล้วนะมาเลยมาลองกันนะครับดีไม่ดียังไงเม้นใต้คลิปบอกกันด้วยนะครับ มา แล้ววันนี้ครับอัปเดตอีกอัปเดตหนึ่งจะเป็นในส่วนตัวบอสใหม่ของ drop ใหม่ เดี๋ยวผมจะพามาดูบอสใหม่กันนะครับแต่วันนี้ผมมีแขกรับเชิญ2คนนะครับจะได้แก่น้องไอซ์แล้วก็ ไอเด็กพูดมากน้องเชนนะครับกล่าวทักทายคนดูได้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้
ฟู่หน้ามึงซี่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตรงนี้นะครับเราจะให้น้องไอซ์นำทางเนาะในส่วนตัวบอสใหม่
เอ้า
ยังไงบ้างฮะแนะนำทางได้เลย
ก็หลังจาก warp มาเมืองอาซากุสะนะครับเมืองก็เรียกง่ายๆเมืองซากุระครับผมหลังจาก warp มาก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ก็วิ่งเป็นแนวไปทางซ้ายด้านซ้ายเลยครับ
ทางนี้เหรอเฉียงมาทางนี้เลยใช่ไหม
เฉียงเฉียงซ้ายเลยพี่
โอเคเฉียงซ้ายตามน้องไปนะฮะ เฉียงแล้ววิ่งตรงเลยเหรอ
วิ่งตรงขึ้นมาพี่ตรงขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวขวามาครับ
เลี้ยวขวา
มันจะมีซอกอยู่ด้านซ้ายมือเป็นแบบเหมือน
อ๋อ
ที่เกิดซากุระเยอะๆนะครับ
โอเคเจอละตัวขาวจั๊วเลยนะใครวะเนี่ย ผมไม่เคยดูมันคือใครวะมันใส่หน้ากากโอ้เยส โคตรเท่เลย
เฮ้ยผมรู้
รู้ว่าอะไรรู้ว่าไงรู้ว่าไง
มันคืออันนี่ นี่ไง
อะไร
อรันคา
อลันคาหน้ามึงสิ อลันคา
อรันคามีเขาด้วยเนี่ย
เอางั้นเราเดี๋ยวเราตีเลยก็แล้วกันนะฮะมาดูว่ายากแค่ไหนแต่ว่าในส่งตัวเลือดเยอะกว่าบอสโชเนาะ อันไหนลองดิ จับโมก โอ้แม่งไม่โดนโมกด้วยแม่งสวน
พี่นัทโซโล่เลยพี่นัทโซโล่เลย
อุ้ยวาร์ปได้ด้วยเหรอ เดี๋ยว
พี่นัทไหวโซโล่เลย
วาร์ปได้ครับวาร์ปได้
เชียมีวิธีตีไหมนี่ตัวนี้
มีครับมี ก็ถ้าแนะนำให้วิ่งออกห่างไปเรื่อยๆครับแล้วรอมัน warp มาด้านหลังแล้วค่อยตีมันก็ได้ครับ
ไหนอะยังไง
ก็ถ้าคำรามก็บล็อกได้ครับ
โอ้โหเหมือนเงาเหมือนเงาเบอร์เซอร์
อีก็ไม่ได้โหดนี่หว่าเอ้ยก็ไม่ได้โหดนี่หว่าไอ้น้อง
เอา
อ๋อนี่ไง วาร์ปมาข้างหลัง
ถ้าท่านี้บล็อกได้ครับท่านี้บล็อกได้ครับบล็อกได้
อ๋อบล็อกได้นะ แล้วทำไมมันดูตีง่ายกว่าบอสโชว์วะ
ใช่ครับตีง่ายกว่าครับ
เออมันดูตีง่ายกว่านะไม่รู้ดิ
กว่าโซโล่ได้เลยครับ
skill มันไม่รัวแล้วมันมีจังหวะให้ตีอะเท่า
ไม่
แต่ไม่แนะนำ
ที่พี่รู้สึกนะ
ไอ้ไม่แนะนำให้ตีใกล้ครับเพราะว่ามันจะมี skill ระเบิดแบบนั้นครับค่อนข้างจะแรงมากเลยครับ
อ๋อมันคือบอสระเบิดโอ้ยนี่พลังเดียวกับผมเลยท่านผู้ชม เฮ้ยเอาวะเอาวะ
แต่มันไม่สีเขียวเหมือนพี่นะมันไม่เก่งเท่าพี่แค่นั้นแหละ
อ่ะแน่นอนสีเขียวมันต้องเก่งกว่าอยู่แล้ว
พี่ต้องดูดมานามันนะพี่มันจะฆ่าผมแหละ เฮ้ย
ฟาร์มคนเดียวนี่ก็ น่าจะลำบากนิดนึงแหละบอส
ตั้งป้อมปืน
เรื่องมันเยอะ
ก็ใช้เวลาไม่ค่อยมากครับถ้ารู้
ตั้งป้อมปืนแล้วเดิน
pattern ของบอสแล้วก็จะตีง่ายขึ้นเลยครับ
โอ้ โอ้นี่อันนี้กันไม่ได้นะกระโดดทุบพื้นแต่รู้สึกว่าบอสตีแบบตีไม่แรงเลยไอเฮียโชว์น่าจะโกงกว่านะเท่าที่พี่ความรู้สึกนะเพราะว่าพี่เคยแบบ โซโล่แล้วแป๊บเดียวเราตายห่าเลย สู้ไม่ไหว
โอมหยุดเวลาได้
เหมือนเขาทำให้เล่นมาง่ายขึ้นนะเอาจริง คนที่เล่นปืนผมว่าน่าจะได้เปรียบปะใช่ไหมคนเล่นปืนน่าจะฟาร์มง่าย
ปืน เล่นง่ายครับปืนเล่นง่าย
ปืนมัน
ถอยแล้วกด M1 ให้มันกระสุนมันออกไปครับอันนั้นโดนเลย
โอ้โห damage 9ลูกซองยิงมะเนี่ย
ถ้าจะเอาชัวร์เอาแบบโซโล่ก็แนะนำ วิ่งถอยเรื่อยๆเลยครับถ้ามันคำรามแล้วคิดว่าจะโดน damage ก็กดบล็อกได้เลยครับคำรามบล็อกได้
อ๋อวิ่งถอย spam skill อย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
ใช่ครับแล้วรอมัน warp อย่างนี้เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องไอซ์ลองฟาร์มให้ดูอ่ะ
วาร์ปมาแล้วก็บล็อกเลยครับ
เฮ้ย
ถอยดิถอยดิ อ่ะไอซ์ฟาร์มให้ดูดิ
ไปเลยครับปรมาจารย์
ก็เซิร์ฟมันก็จะ ping หน่อยอาจจะเล่นยากครับ
ใช่เซิร์ฟมัน ping หน่อย อ๋อปืนมันเล่นถอยยิงได้ดีว่ะใช่เราทำไม่ได้ เราต้องรอเพราะว่าปืนมันจะได้ระยะที่มากกว่าชาวบ้านเขา โอ้โห no damage เลยปะเนี่ย เรียบร้อยโดน แต่เอาจริงๆนะท่านผู้ชมบอสตัวนี้ฟาร์มไม่ยากเลยนะครับเท่าที่ผมดูด้วยตาเลยนะแบบยังไม่ได้ลองฟาร์มจริงๆจังก็คือมันตีน้อยมากมัน skill น้อยมากนะครับมีจังหวะให้ตีได้เยอะมากด้วย นะฮะแถมตีเบาด้วยนะจริงๆเท่าที่โดนมาก็คือตีเบาเบาเลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตฟาร์มบอสสักครู่หนึ่งนะครับไปช่วยกัน โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟจริง
<laughs> เลื่อนมาเหลือ 1,000 นะครับมันจะ feel เดียวกับโชว์เลยนะเปิดโหมดก็คือแค่เปิดหมวก <laughs> มึงทำเพื่อเหี้ยอะไรมึงจะเก่งขึ้นหรือยังไงไหนดูซิ จะมีอะไรที่โหดขึ้นหรือเปล่า
โชว์ไง
ขอดูก่อนนะ
โชว์หัวโลน
โอเคโอเคโอเคมันเก่งขึ้นโอ้โหเอ้ยมึงเอาไปที อ๋อหลังจากเข้าเฟส2นะครับหลังจากที่เลือดเหลือ 1,100นะ
เฮ้ย พี่ว่าเปิดหมวกแล้วแอคมากเปล่า
มันจะเปิดหมวกแล้วมันจะแอคขึ้นนะฮะ
นี่ นี่ไงเฮ้ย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 
แต่มันแรงขึ้นจริงแต่มันแรงขึ้นจริง แล้วมันก็ skill รัวขึ้น คล้ายๆกับโชว์เลยนะครับหลังจากที่เขาเข้าเฟส2เขาก็จะ spam skill มากขึ้น damage แรงมากขึ้นนะครับแต่ยังดีไม่มีหยุดเวลาน่ารำคาญนะตัวนี้ก็คือ step ดีๆหน่อยก็ฟาร์มแป๊บเดียวนะครับ
pattern เดียวกันเลยครับพี่ก็แค่วิ่งออกเหมือนเดิมนะครับ แค่ damage อะไรมันจะแรงขึ้นเฉยๆครับ
อื มโอเค เฮ้ยเปิดนี่ดีกว่าเออ
เอา
เออดิ ลุมลุมลุม บอกเลยโคตรแรง บอกเลยโคตรแรง
แรงมากเลยพี่ skill เขียวอะ แม่งบอสมี
อ๋อ
skill เขียวด้วยเหรอวะ
<laughs> โดน skill กูแล้วงั้นอะ
วะ
<laughs> เอาดิจะตายละ500ฟาร์มง่ายฟาร์มไวกว่าโชว์เยอะเลยอะดีดีดีตัวนี้น่าจะเป็นทางเลือกของใครหลายๆคนในการฟาร์มบอสตัวนี้
เออ
แต่ยังไม่รู้นะท่านผู้ชมว่าของใหม่ที่ drop คือชิ้นไหนคืออะไร
ที่แม่งถอดหมวกแล้วโคตรแอคเลยอะ
จริง ขออนุญาตฟาร์มให้ตายสักครู่หนึ่งนะครับ
A few moments later.
โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่ผมจัดการบอสแล้ว นะครับก็ คิดว่าง่ายนะตัวนี้ง่ายชอบเลยแหละแล้วก็มีดีแค่เลือดเยอะเท่านั้นอย่างบอสตัวนี้นะครับ pattern ก็ อ่านทางง่ายๆนะครับหนีสบายๆเลย จะเลือกใครที่เลือดจะหมดนะผมแนะนำนี่เหลือขึ้นต้นไม้นะครับ
ขึ้นไม่ได้พี่ต้นไม้มันทำให้ขึ้นไม่ได้หมดทุกต้นเลยพี่
เอาไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยหลอกกูหน้าแตกไหมล่ะเมืองนั้นไงแป๊บนึงแต่ต้นนี้ เฮ้ยตอนนี้ขึ้นได้ไหนดูดิ
เฮ้ย
บอสมันจะตีถึงคิดว่าไม่น่าถึงนะกด
มันวาง
F กันไว้
ไม่น่าถึงแต่ว่าเวลาบอสมัน warp มันตีเลยครับพี่มันมากันพวกที่ว่าวิ่งขึ้นต้นไม้แบบนั้นครับ
นั่นดิ อันนี้ก็ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงหาต้นนี้ขึ้นได้ก่อน
ต้นใหญ่ขึ้นไม่ได้หมดเลยพี่ผมลองละ
โอ้ไอเฮียแม่งหลอกตาจัดเลย เฮ้ย
เฮ้ยหายตัวอ่ะ
เฮ้ยเอาว่ะ ไอ้นี่มันขึ้นได้นะ กิ่งนี้ขึ้นได้เหรอ
เฮ้ย ที่พยายามจะ
ขึ้นไงวะ
ทุก skill มันโดนหมดครับพี่ในระยะแค่นี้มันโดนหมดเลยครับไม่ว่าจะทุบ
อ๋อเหรอ
เขาทำมาให้ตีดีๆพี่ก็ไปบัฟ
หรือว่าคำราม มันโดนหมดเลยพี่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ต่อหัวต่อหัว
ต่อหัว
เฮ้ย
อัจฉริยะไอ้น้อง <laughs> ใครมาสองคนก็ทำแบบนี้ได้นะโอเคมาคนเดียวก็ทำได้เช่นเดียวกัน <laughs> นะครับ อ่ะโอเคการตีบอสก็จะประมาณนี้เลยของดอกใหม่อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับอ่ะและส่วนสุดท้ายของคลิปนี้เลยนะครับมีน้องขอผมมาพี่ครับผมอยากรู้ในส่วนตัว accessory ว่าชิ้นไหนบวกอะไรยังไงบ้างในโทโร่ไม่มีบอกอยากรู้จริงๆได้เลยเดี๋ยวคลิปนี้พี่จัดให้เดี๋ยวขออนุญาต trade กันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวรีวิวให้ดูทีละชิ้นเลยนะครับโอเคไป let's go โอเคท่านผู้ชมเกิดอุบัติเหตุครั้งยิ่งใหญ่ครับน้องผมทำการจะ ถอดในส่วนตัวเสื้อโค้ทกับตัวถุงมือบอสมาแต่ว่าทีเนี้ยเซิร์ฟ bug นะท่านผู้ชม ของหายคามือ โอ้โห เพิ่งรู้เนี่ยมี bug อันนี้ใหม่เข้ามาระวังกันด้วยนะใครที่คิดจะใส่ใส่ถอดถอดหรือว่าจะใส่ใส่ขายขายจะ trade อะไรก็ระวังกันด้วยนะครับเตือนด้วยความหวังดีนะน้องผมหายไปแล้ว <laughs> ไป ไปนั่งเสียใจอยู่มุมตึกอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของที่เหลือในตัวผมนะครับผมคิดว่าผมน่าจะมีเยอะพอสมควรแล้วก็น่าจะมีแทบทุกชิ้นในเกมแล้วล่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละชิ้นนะครับเริ่มจากชิ้นแรกเลยนะครับผ้าคลุมโจ๊กเกอร์ นะครับชิ้นนี้จะเป็นส่วนหัวนะครับปัจจุบันผมก็ใช้อยู่นะครับ มันจะได้ในส่วนเลือด10 Energy 10 Overheat 10นะครับค่อนข้างดีนะชิ้นนี้เป็น เรียกได้ว่า balance แล้วกันนะครับค่อนข้างดีเลย ชิ้นต่อมาครับจะเป็นในส่วนของ Burn iPad นะครับชิ้นนี้จะเป็นในส่วนของไอเทมที่เพิ่งอัพเข้ามาใหม่ล่าสุดและเป็นไอเทมระดับ Legend นะครับคุณจะได้ในส่วนของ Energy 20 นะครับ Overheat 20 แล้วก็จะมี skill เสริมพิเศษก็คือ Reduce Overheat Cost or Ability ก็คือมันจะทำให้ในส่วนของตัวหลอดนะครับตัวหลอดตรงนี้เวลาเรา spam skill ใช่ไหม เนี่ยไอหลอดตรงนี้มันจะเพิ่มเห็นปะ มันจะค่อยๆเพิ่มถ้าเต็มปุ๊บมันจะขึ้น Overheat เลยมันจะทำให้เราใช้ skill ไม่ได้นะครับแล้วทีนี้ไอตัวนี้มันจะดียังไงก็คือมันจะลดการที่ไอแต้มตัวไอหลอดตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมันจะช่วยให้ใช้หลอดตัวนี้ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดีนะถือว่าดีแต่ผมไม่ใช้ นะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมเนาะ มาดูชิ้นต่อไปครับชิ้นต่อไปมันจะเป็นหน้ากาก Death Mask นะครับน่าจะอยู่ในเรื่อง Soul Eater นะครับ จะได้เลือดเลย25สำหรับใครสายแท้งสายเล่นเลือดผมแนะนำชิ้นนี้เลยนะครับโคตรจะดีนะฮะตัวเรามันจะถึกขึ้นเยอะมากแต่ว่าเมื่อคุณกดใช้นะดูนะปุ๊บ นี่เลยมันจะมาแทนที่ในส่วนตัวหมวกโจ๊กเกอร์นะ ซึ่งตรงนี้ผมลองบวกเลขดูแล้วเนาะก็คือเลือด25เนี่ยแต่ถ้าเกิดเราเอา3 stack อันนี้มาบวกกันมันได้30ผมมองอย่างนี้ไงว่า30มากกว่า25นะครับผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้เนาะแต่สำหรับใครที่ไม่ค่อยได้ใช้ Energy ไม่ค่อยได้ใช้ในส่วนของตัว Overheat เป็นสาย M1 ซะมากกว่าผมแนะนำ Death Mask เลยยังไง Death Mask ก็ดีกว่าแบบ 1,000% เลยแต่ถ้าใครที่เป็นสาย spam skill ใช้ mana เยอะใช้Overheat เยอะ ผมแนะนำยังไง โจ๊กเกอร์ก็ดีกว่านะครับก็ไปเลือกใช้กันเนาะส่วนตัวผมก็จะชิ้นนี้เลย นะครับ Equip ปะ มาดูชิ้นต่อไปกันนะครับจะเป็นในส่วนของผ้าคลุมโจ๊กเกอร์นะครับชิ้นนี้มันจะอยู่ในส่วนของสร้อยคอเนาะมันจะนับว่าเป็นสร้อยคอนะครับมันจะเป็นผ้าคลุม เมื่อใส่เนี่ยคุณจะได้เลือด3กับ Energy 25นะครับถือว่าดีนะถือว่าดีสำหรับสายที่เปลือง Energy นี่ยิ้มแน่นอนได้ชิ้นนี้ไปแต่เลือดบวกค่อนข้างน้อย นะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดู ไออันไหนที่ผมไม่ได้บอกอะคือมันคือของตกแต่งที่ซื้อได้ในเกมนะไม่มี stat เนาะโอเคมาดูชิ้นต่อไปกันครับชิ้นต่อไปจะเป็นในส่วนของ หมวกของจากเรื่อง Soul Eater แล้วกันมันจะเป็นผ้าคลุมของตัวพระเอกถ้าจำไม่ผิดนะครับชิ้นนี้จะได้เลือด17เลยแล้วก็ Energy 5ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าพอคุณใส่ปุ๊บนี่เหมือนเดิมครับมันจะไปทับกับ หัวโจ๊กเกอร์ แล้วก็ไอหัวเลือดของโซอิเตอร์นะครับ คุณก็ต้องเลือกใช้มันจะมี 3 ชิ้นมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะ แล้วแต่ความชอบเลยผม balance เนี่ย balance แล้วกันผมเล่นอันนี้ โอเค มาดูชิ้นต่อไปที่ผมใช้อยู่นะครับ จะเป็นสร้อยคอกางเขนนะครับ Cross Knuckle ชิ้นนี้จะได้เลือด 5 แต่ว่ามันมีความสามารถพิเศษที่คุณจะต้องสนใจแน่นอน มันจะเพิ่มการ regen เลือด อีกนะครับ แต่ว่าเขาไม่บอกเป็นหน่วยนะ เขาจะบอกว่าเพิ่มการ regen เลือดเล็กน้อย ซึ่งผมมองว่าพอเทียบกับตัวผ้าคลุมเนี่ย เพราะว่ามัน 2 ชิ้นนี้มันทับกัน ผ้าคลุมเนี่ยได้เลือดแค่ 3 อย่างแรกคือเลือดน้อยกว่า อย่างที่ 2 คือได้ Energy ก็จริง แต่อันนี้มันมีความสามารถพิเศษก็คือเพิ่มการ regen เลือดขณะต่อสู้ มันดีมากๆเลยนะครับ เป็นประโยชน์สำหรับเกมยื้อนะครับ แนะนำว่าชิ้นนี้ meta แน่นอนนะฮะ อ่ะ มาดูชิ้นต่อไปกัน ชิ้นนี้นะครับผม ได้กล่องอีกแล้ว เปิดเลยได้เปล่า ไอ้เหี้ยตังตลอดกาลกู อ่ะ ชิ้นต่อไป เขาจะเรียกกันว่าต่างหูทันจิโร่นะครับ ชิ้นนี้ใครๆก็เรียกกันแบบนี้เนาะ ก็จะได้ในส่งเลือด 5 Energy 5 Overheat 5 ก็แนะนำให้หามาใส่กันนะครับ เพราะชิ้นนี้ ไม่ทับชิ้นไหนเลยหรือเปล่าวะ หรือไม่ชัวร์อาจจะต้องมาดูหูฟังก่อนนะครับ ว่าทับหูฟังไหม แต่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยต่างหูทันจิโร่น่าจะไม่ทับชิ้นไหนเลย แล้วก็เป็นชิ้นที่ทุกคนต้องมีต้องใช้นะครับ โอเค นี่ครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของหูฟังนะครับ หูฟังเนี่ยจะได้เลือดแค่1นะครับ แต่มันจะหนักไปทาง Overheat กับ Energy นะครับ ที่ได้ 15 กับ 25 เลย ชิ้นนี้ขอดูหน่อยทับกับอะไร ทับกับส่วนหัวอีกแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ใช้ไง เพราะชิ้นนี้ค่อนข้างไม่มี balance เลย มันจะเหมาะสำหรับสาย spam skill โคตรๆนะ แต่เลือดจะน้อยมากๆ ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่คุ้มนะครับ ใส่หมวก นี่เลยโจ๊กเกอร์เหมือนเดิม โอเค เรามาถึงชิ้นสุดท้ายครับ อันนี้จะเป็น item จากตัวตลาดมืดนะครับ เป็นเรียกได้ว่ามัน stat ค่อนข้างเทพเลยนะครับ เลือด 15 Energy 25 Overheat 25 อ่ะ และนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ใส่ใน2ตัว Burn iPad นะครับ เพราะผมมีชิ้นนี้อยู่แล้ว หน้ากากอีกานะครับ ชอบเป็นการส่วนตัวด้วยนะ อันนี้ส่วนตัวเลย แต่ถามว่า เลือดจำเป็นไหมเลือดจำเป็นนะ ใครที่มองว่าเลือดไม่จำเป็นผมแนะนำว่าใส่อันนี้เลย ใครที่คิดว่าตัวเองไม่ได้ต้องการถึกไม่ได้ต้องการเลือดเยอะผมแนะนำยังไง Burn iPad ก็ดีกว่า นะครับ แต่ส่วนตัวผมเล่นถึกไงเล่นถึกเล่นเลือด เล่นเน้น regen นะครับ ผมก็เลยใช้ชิ้นนี้เนาะโอเคนะครับ เข้าใจตรงกันนะ อ่ะจะประมาณนี้เลยในส่วนของผมที่ผมมีอยู่ในตัว นะครับแป๊บนึงนะ เอา bug อีกแล้วเวนเอ้ยเรียบร้อยหน้าจอกู bug หน้าจอบ้าช่างมันก็แล้วกันแล้วมาดู 2 ชิ้นสุดท้ายที่ผมไม่มีเนาะ2ชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวถุงมือบอสนะครับถุงมือบอสจะเป็นชิ้นนี้เลย น้องเคยส่งมาให้ผมดูนะ จะเป็น Shoe Glove Shoe Glove เนี่ยถามว่าดียังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกคือมันไม่ทับกับ item ชิ้นไหนเลยเนาะแล้วก็จะได้ในส่วนของเลือด 15 Energy 10 แล้วก็ Overheat 10 stat เนี่ยดูโง่ๆแต่ความเก่งมันอยู่ที่ตรงนี้ครับ เมื่อคุณต่อยฝ่ายตรงข้ามโดน1 hit มันจะ stack damage เว้ย แต่เขาไม่บอกว่า stack เท่าไหร่นะ แต่จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทุกครั้งที่ต่อย อย่างครั้งแรกต่อยแล้ว damage เพิ่ม 5%ต่อยครั้งที่ 2 ก็บวกเป็น 10 เป็น 15 เป็น 20 นี่แหละคือความโหดของมัน แล้วมันไม่มีสิ้นสุด ยิ่งคุณต่อยได้เยอะเท่าไหร่ damage คุณจะแรงขึ้นมากเรื่อยๆเท่านั้น แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าเกิดคุณโดนต่อย stat ที่คุณเก็บมาทั้งหมดคือลบ ประมาณนี้ประมาณนี้ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ก็สมมุติว่าคุณจับเขาได้ คุณต่อยเขา4หมัด เขาก็จะโดน damage ที่แรงขึ้นเรื่อยๆ4หมัด แต่พอคุณโดนต่อยสวนปุ๊บ ไอ้4หมัดที่คุณ stat ไว้เนี่ยหาย คุณก็จะต้องมานั่งต่อยใหม่ มันเป็นการวน loop นะครับ ถามว่าดีไหมก็ดีแหละนะครับ ยังไงก็ดีกว่าไม่มีอยู่แล้วนะครับ แต่ถามว่าควรจะหามาขนาดนั้นไหมอะไรยังไงก็ส่วนตัวลองใช้มาแล้วนะ รู้สึกเฉยๆมากเลย ถ้าคุณไม่ใช่คนที่เก่งแบบว่าคุณสามารถต่อยเขาได้แบบ10ฮิตโดยที่เขาไม่ได้สวนเลย ถ้าคุณทำอย่างนั้นได้อะไอถุงมือเนี้ยคุ้ม แต่ถ้าคุณทำได้แบบต่อย2 hit spam skill 1ออกอะไรอย่างเงี้ย ไม่คุ้มฮะ มันแทบไม่มีผลเนาะอ่ะก็จะประมาณนี้ในส่วนของตัว Shoe Glove นะครับ หลังๆก็ราคาตกแล้วแรกๆเห็นโอ้โห500นะฮะ หลังๆเกินเหลือ200แล้วณปัจจุบันผมดูมาอ่ะและชิ้นสุดท้ายนะครับ จะเป็นในส่วนของตัว fur coat ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่ผมมองว่าดีที่สุด และน่าใช้ที่สุดเพราะว่าอะไรนะครับ เลือดได้ 5 ก็จริง Energy ได้ 10 ก็จริง แต่ความโหดครับ Reduce Damage Target by 10%คือโดน damage น้อยลงถึง 10%โคตรน่าใช้นะครับ เกมนี้มีแต่เลือดถูกไหมเกมนี้มีแต่เลือดก็จริง แต่ถ้าคุณได้ชิ้นนี้มานี่เลย คุณจะได้เขาเรียกว่าอะไร ลด damage อีก 10%แล้วสมมุติว่าใครที่เล่นสายที่ผมบอกจำได้ไหมที่ต่อยแล้วลด stat ไอเนี่ย 75%อ่ะ ต่อย 3 hit แล้วได้ stat ลด damage 75%พอมาบวกกับอันนี้อีก โอ้โห คุณโคตรถึกนะฮะ มัน combo กันได้นะ ทำเป็นเล่นไปนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะ โอ้โห เรียกได้ว่าละเอียดกันโคตรๆเลย พูดกันแบบตรงไปตรงมาอะแต่ว่าหน้านี้ผม bug ไปแล้ว ผมอาจจะต้องปิดคลิปด้วยหน้านี้แล้วกัน ผมไม่อยากออกเกมนะฮะ อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้คลิปก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมมีของมาขาย <laughs> ขอนิดนึง ขอนิดนึง ขอนิดนึงนะครับ ณ ปัจจุบันครับ ผมต้องบอกว่าช่องเราครบในส่วนของตัวsubscriber 1,500 subscriber แล้วนะครับ ผมจึงทำการออกแบบโลโก้ แล้วก็ออกแบบสติกเกอร์นะครับ เพราะว่าอนาคตผมจะทำการ live stream สดบน YouTube นะครับ นี่เลยนะครับ เปิดในส่วนตัวระบบ Member แล้วนะ นี่ดูเป็นไง นี่คุณเห็นยานไหมยานแต่ละลำนะครับ มันจะไปอยู่ท้ายชื่อของคุณนะครับ เวลาคุณสมัคร member นี่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ เวลามาเม้นมันก็จะมียานตัวน้อยตรงนี้ครับ มาอยู่ท้ายชื่อของคุณนะครับ ค่าสมัคร member ถูกมากครับ 35 บาทเท่านั้นเองนะฮะแล้วนี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวสติกเกอร์นะครับ ให้กดเล่นกันออกแบบมาอย่างดีเลยนะนี่เลยโลโก้ช่องเรา Easy <laughs> ตัวนี้ก็แบบชิบหายละอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วนี่เป็นแบบบอกฝันดีอะนอนหน้าคอมเลยนะผมใช้ชีวิตอยู่หน้าคอมแทบจะ 24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการทักทายเนาะน่ารักน่ารักนะครับ แน่นอนครับน้องบีมออกแบบให้ผมฟรีเลยเป็น FC ผมเองโอ้ต้องกราบขอบคุณน้องบีมมากๆเลย แต่ผมก็ให้ค่าน้ำน้องเล็กๆน้อยๆนั่นแหละเกรงใจน้องมากๆเลยนะครับอ่ะสำหรับการขายของก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะไม่มีอะไรละน่าจะหมดแล้วล่ะโอเคสำหรับคลิปเราก็จะประมาณนี้เลยนะครับวันนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดวงเล็กๆให้NUTNGa ก้าวสู่ 1,600 Subscriber กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรละขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบายจ้า